วิธีการติดกระจกน้ำเต้าใช้วิธีการติดแบบไหนนะครับ อย่างเช่นประตูตรงกันครับ ประตูตรงกันผมเคยพูดเสมอแล้วว่าประตูตรงกันนี่คือทางเดินวิญญาณเดินนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาลูกบิดออกเนี่ยประตูเนี่ยคือฝาโลงศพดีๆนี่เองนะครับ พอประตูมันตรงกันกลายเป็นฝาโลงศพ วิธีการแก้คือเราใช้ น้ำเต้าลูกเล็กครับ ลูกเล็กๆนะครับ ที่ผ่านพิธีมาแล้ว ไปติดที่วงกบประตูนะครับ โดยวิธีการติดคือใช้กาวสองหน้า แปะไว้แล้วก็ตอกตะปูนิดนึงนะครับ หรืออาจจะเป็นที่ห้อยแขวนกุญแจก็ได้นะครับ เอาไปแขวนไว้แล้วก็เอากาวสองหน้า แปะที่ที่ก้นน้ำเต้า แปะไว้แล้วก็หันปากน้ำเต้าชี้ขึ้นนะครับ อันนี้คือวิธีการติดน้ำเต้าภายในบ้านนะครับ หันปากชี้ขึ้นเท่านั้นนะครับ สอง วิธีการติดน้ำเต้านอกบ้าน น้ำเต้าลูกใหญ่นะครับ ที่ติดนอกบ้านใช้หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับ ติดคู่กับกระจก วิธีการติดน้ำเต้านอกบ้าน อันนี้ก็คือเราหันปากน้ำเต้าเนี่ยหันไปหน้าบ้านครับ โดยการใช้เหล็กฉากหรือแท่นหรือจะเป็น หิ้งหรือพานอะไรก็ได้ที่วางไว้ แล้วก็เอาน้ำเต้าหันปากไปหน้าบ้านนอนไว้นะครับ แล้วก็ใช้ลวดรัดตรงปากน้ำเต้า ตรงคอน้ำเต้าไว้ เพื่อให้น้ำเต้าอยู่กับที่นะครับ นี่คือการวิธีการติดน้ำเต้าที่อยู่นอกบ้าน เวลาติดน้ำเต้ามีเวลาติดคือตอนตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสามโมงนะครับ ก่อนบ่ายสามโมงติดได้ หลังบ่ายสามโมงแล้วติดไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนวิธีการติดกระจก กระจกนี่เราจะติดหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ช่วงพบพบค่ำหรือไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว วิธีการติดกระจกง่ายครับ เพราะกระจกของอาจารย์มีผ่านพิธีมาแล้ว มีที่แขวนให้เรียบร้อย คุณตอกตะปูอย่างเดียวนะครับ ตอกตะปูไว้ก่อน แล้วพอหลังพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่อยเอากระจกไปแขวน โดยหลักการแล้วการติดกระจกเนี่ยเราจะห้ามคนปีวอก เพราะปีวอกกับเสือเนี่ยมันไม่ถูกกันนะครับ แล้วหลักความหมายที่ว่าห้ามติดก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่าอะไร เพราะอาจารย์ไม่ต้องการให้คนที่ไปติดกระจก เพราะกระจกเนี่ยมันมีสามารถสะท้อนได้นะครับ อาจารย์ไม่อยากให้คนติดกระจกเดี๋ยวสะท้อนกับแสงอาทิตย์ แล้วสะท้อนกระจกมาเข้าหน้าคนติด นี่คือความหมายที่ถึงบอกว่าให้ติดหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพราะไม่ต้องการให้แสงอาทิตย์สะท้อนกระจกนะครับ นี่คือความหมายของการติดกระจกและน้ำเต้านะครับ